นี่ครับ ที่ FC ถามว่าเขาขายเป็นเม็ดเนี่ยไม่รู้เม็ดเท่าไหร่กันเนี่ย อันนี้เป็นแป๊บเบรกนะ เดี๋ยวจะเดินแป๊บเบรกใหม่ครับ เดินจาก ตัวปั๊มก็ไปฝั่งโน้นไปข้างหลังพ่วงกันหมดเลย แป๊บใหม่เลยเปลี่ยนแป๊บใหม่เลยครับ ก็นี่เป็นอุปกรณ์ดัดอุปกรณ์ตัดอะไรอยู่ตรงนี้ ช่างเขาทำอ่ะ มีถอดไอ้ตัว แหนบเอาไปอัดเลยฮะ นี่ แหนบเอาไปอัด แล้วก็แกะช่วงเนี้ย แกะช่วงดุมช่วงอะไรมันล้างออกให้หมดนะ ล้างทำความสะอาดแล้วดูพวกกระบอก พวกลูกยางตัวนี้นี่ใส่ใหม่นะเนี่ย ตัวนี้ลูกยางใหม่ครับ ก็ผ้าเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เลย ไม่เอาละอันเก่าเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ดูลูกสูบดูอะไร ดูลูกยางเรียบร้อยครับ โอ้ เอาใส่อะไรเนี่ย ผมไม่ใส่เป๊กหรือเปล่าเนี่ย เสียบเข้าไป เอาเป๊กเสียบเข้าไปตรงนี้ น่าจะใช่ครับ นี่ช่างกำลังจะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไปดูช่างข้างหน้านิดนึงครับ โอ้เจ๊นั่งสบายเลย ก็ FC ท่านไหนที่ถามหาเรื่องราคาครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรแล้วก็คุยกับเจ๊เลยนั่นแหละเจ๊ นี่ก็เอาเบาะไปวางทดสอบดูแล้วมั้ง ใส่แบบนั้นก็เท่เหมือนกัน เห็นมีอะไรเลยช่างเอ็น เห็นมีอะไรเลย ไอ้ตรงไอติมอะไรมีที่ไหนอ่ะ บ้าบอ โอ้คันนี้ครับแน่นอนจริงอ่ะ โอ้ใส่ยางเส้นนี้ ปึกเลยปึกเลย แหนบแกะออก อัดไม้ ถ้าต่ำก็ถอดตัวเตงข้างหลังนี่ออก เปลี่ยนใส่ตรงเตงใหม่ครับเอามันยาวกว่าเดิมให้มันสูงกว่าเดิม ลำสถานสวง โอ้ยช่างกำลังจะทำหมวกเนี่ย ตัดไอ้ปาก นกเอี้ยงนี่ก่อนแล้วก็แปะ
ผมมาถามหาอยู่อ่ะ
ใครทำหา
เพราะว่ายูทูบเบอร์อยู่ไหน
เอาทำไมไม่โทรไปตาม
โอ้ตา เขาสั่งรถเขาสั่งมา
โอ้ย
รถที่พวกเขมรนะ
ไม่รู้แล้ว
เขาสามารถกันดูด้วยเขามาดูรถเขา
เออโทรไปตามสิวันหลังอ่ะ
โอ้ย
เฟซก็มี
โอ้
เร็วไอ้แพ็ค
ลืมตัดนี่เหรอ
ช่างเอ็นรีบเร็วเร็วเร็ว
ลืมตัด
ลืมตัดอะไร
อันนี้มัน180เขาตัดไป ตัดก่อน
เอา
ช่วยจับก่อนพี่
ลืมตัด
ระวังโดดอ่ะ
ไม่จำเป็น
ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวตัดก่อน ตัดทีหลังไม่ได้เหรอ
ยาก
นี่เขาก็บอกว่าตัดโกนตัดโกน
เอา อย่าตัดทีหลังไง
ก็ตัดก็เต้ยามาตัดทีหลังก่อน ต้น
เฮ้ยแค่นั้นไม่ต้องตัดแล้วยวนๆไป
เทมหรือ
แถม
ทำปีกข้างแล้ว
ล้อเกียร์ครับผม ว่าใครมาเชื่อมโพตรงแท่นเกียร์นี่ โอ้ยคิวเจียวนี่
ยังถึงเวลาก็เจีย
โอ้ยวันนี้ช่างหยุดหลายคน โอ้ตัวนี้มีการต่อเชสซีออกมานิดหนึ่งครับนี่ ครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมนะแต้มไว้ก่อนแต้มไว้ เดี๋ยวเขาก็จะเชื่อม แล้วก็โบะข้างในนี้ก็ต้องเชื่อมติดนะ ติดหมดเลย เหล็กหนานะเหล็กหนามากเลย ก็6-7 มิลนี่แหละ ก็วันนี้ช่างหยุดหลายคนครับ6 ล้อก็ไม่ได้ทำกันนะ ช่างชาญหยุดครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาก็ลุยต่อ แล้วช่างเอ็นตัดปึ๊บก็จะใส่ตัวเนี้ยหมวก คือ โอ้จะเอาให้ถึงโรงงานเลยเหรอไอ้ใบนั่นน่ะ
ฮะ
มันถึงไอ้นั่นแล้วเลยโลโก้มันแล้วนั่นน่ะ
อ๋อนี่ จะไปเทรน
โอ้ เออใช้ได้คุ้มจริงๆ โอ้แตกแล้วเนี่ยจะไปตัดเลยมันแตกใส่ตาอีก ดู ล่อจนถึง
ต้องแอบตรงนี้เป็นข้างครับ
นี่มาเลยอ่ะ
ประหยัดก็ประหยัด
เอาดีๆเอา ไปทางไหนก่อน
เอาทางเยอะ
โอ้ ไอคิว
เดี๋ยวขยับตัว
ดัดให้มันโค้งตามไปนั่นเลย ตามไอ้ จะงอยนกเอี้ยงนั่นแหละ เอาแพ็ควันนี้พ่อไปไหน
ไม่เห็น
ฮะ ไปไหนนะ
คนเห็น
ทำอะไร
คนเห็นมาให้
เที่ยวค่ารถเท่าไหร่
ไม่รู้กัน
จะขนมาใส่ทางเข้ากระท่อมด้วยหินคลุกอ่ะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อจน ขึ้นไปข้างบนแหละแพ็ค ขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราขึ้นตามเราขึ้นบันไดตาม เราจะตามไปส่อง
เฮ้ย อะไรตู่นี่เนี่ยพนักงานอิสระวิ่งไปไหนก็ได้
ต้องข้างล่างมันต้องมีรูเลยนะ
งานต่อเลย เป็นโนเว่นคารีนะ
พนักงานอิสระไม่รู้
เออ
ดูสมมติว่านะดูขอบด้วย
เออเนี่ย
เออเอา
จะมาฝั่งนี้นิดนึงได้ไหม
มันล้นเลยมันเตยเลยเนาะดุนเลยเนาะ
ยังไม่เสมอ
ดึงเอา
สมมติว่า
ไม่เสมอถอดดึงมานี่ดิ
ดูได้หน่อย โอ้หลุดละ
นี่ก็หลุด
เคาะเคาะเออ
นี่
เอาพอนี่เลย
พอ
นั่นหลุด
ตอนนี้ไม่ตีเลยตอนนี้ อ๋อนี่ก็ครึ่งหมดแล้ว พอ
เฮ้ยใส่ข้างในก็ได้ไหมช่างอิน ใส่ข้างในอ่ะ
แล้วดึงจะไม่เอาไหม อันนี้คนละครึ่งได้ไหม ได้เอาเลย เอาเลยนะเอาเลย เจ้าข้างในกันนะ ข้างใน เจ้าอะไรกระตุ้นเนี่ย เรียบร้อย เจ้าตัวนั้นเลยนั่นเลย เจ้าตัวขาดนะ เดี๋ยวว่ามันจะ
นี่เห็นไหม จำเจ้า เนี่ยแต้มใส่เหล็กฉากกันนะแล้วก็ดัดตามเลย
ก็ต้องตัว
<laughs> เดี๋ยวติดแผ่นเสร็จก็ ดัดเหล็กมาทำโครงเหมือนข้างหลังครับ มีข้างหลังอ่ะรอไอ้พวกนี้ไม่ได้ทำงานช้าชิบหายเลย เนี่ยประมาณนี้แหละ นี่ แล้วจะดัดเอาเหล็กแป๊บอะดัดแล้วทำเชื่อมโครงข้างหลังเลยครับ ยันนะเวลา ขับไปแรงๆลมมันจะตีนะไม่ใช่ว่า เชื่อมแค่แผ่นเหล็กก็เสร็จเลยไม่ใช่นะ มันจะมีโครงข้างหลังอีก แข็งแรงครับ เอา มานี่ฮะ ช่างเอ็นไปเอา ตู้เชื่อมมากว่าจะมา ก็ ขอ FC กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ